ของพวกเราในวันนี้นะครับ โดยจะให้ทางท่านเลขาอุเทนนะครับเลขานายกอบตได้เป็นผู้นำ ในส่วนตรงนี้เชิญท่านเลขา
ครับทุกคนตั้งใจนะครับเดี๋ยว จะพาทำขอขมากรรมพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับ ทุกคนตั้งใจนะครับ กล่าวคำขอขมานะครับผมตามผมนะครับผม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต
อะระหะโต
สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ วันทามิ พุทธัง สัพพเมโทสัง ขมัทเมพันเต วันทามิ ธัมมัง สัพพเมโทสัง ขมัทเมพันเต วันทามิ สังฆัง สัพพเมโทสัง ขมัทเมพันเต ข้าแต่พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ ข้าพระเจ้าขอกราบไหว้ เพื่อขอขมาโทษทั้งปวง ขอพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงประทานอภัยโทษ แก่ข้าพเจ้าด้วยเทอญ สาธุ ต่อไปเชิญรดน้ำนะครับพระพุทธรูปนะครับ
ครับ บังกล้องบังกล้อง
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะถ่ายเลย
ลูกหลานมาขอพรเด้อ วันสงกรานต์วันนี้วันสำคัญของชาวไทยลูกหลานขอแสดงความ จะเร่งน้ำ ตามความเคารพรัก ให้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกหลานเด้อ
หยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านที่ครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันและพอฝันชื่นชื่นฉลองวันคืนจนครื้นเครงคลาดอกเอ้ยมะเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์เอาเชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่อะไร
ครับหลังจาก สงน้ำพระพุทธรูปเสร็จนะครับก็ ให้มา รดน้ำดำหัวนะครับขอพรจาก ผู้สูงอายุนะครับที่เราได้เรียนเชิญมาในวันนี้นะครับ ขอท่านประธานนะครับสมาชิกนะครับเรียงแถวเข้ามานะครับผม
สภาเสร็จนะครับต่อด้วยเจ้าหน้าที่พนักงานนะครับอบต.พนมยอของเรานะครับ ขอพรจากปู่ย่าตายายนะครับ ให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ ให้ทุกคนร่ำร่ำรวยรวยนะครับ
ขอ
งวดนี้เราคงจะไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเพราะพระครูท่านขอไปแล้วท่านบิณฑบาตไปแล้วนะครับเราถูกรางวัลที่สองนะครับ
ป้าเดี๋ยวความเคารพรักนะคุณป้าเด้อ ครับครับครับความเคารพรัก แต่คุณมาแรกครับสวัสดีปีใหม่ไทยนะป้าเด้อครับครับความสุขความ
ถ้าไม่มีโครงการดีๆแบบนี้นะครับเราไม่สามารถนะครับที่จะเดินทางไปหา พ่อแม่พี่น้องนะครับผู้สูงอายุนะครับปู่ย่าตายายของเราได้นะครับ เรามีความจำเป็นนะครับต้องเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลโนนยอของเรานะครับเพื่อ กราบขอพรนะครับขอพรจากปู่ย่าตายายนะครับก็เป็นพรอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ จากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในตำบลโนนยอนะครับของเรานะครับ เจ้าหน้าที่พนักงานหรือแม้แต่กระทั่งสมาชิกหรือประชาชนทั่วไปนะครับท่านใดที่ได้ขอพรจากปู่ย่าตายายของเรานะครับผมเชื่อได้ว่านะครับพรนี้เป็นพรอันประเสริฐนะครับประเสริฐยิ่งนะครับก็เป็นการรวบรวมนะครับผู้สูงอายุที่อยู่ในตำบลโนนยอของเรานะครับทุกทุกท่านนะครับ มาไว้ที่อบตโนนยอของเรานะครับ
ครับก็ถือว่าเป็นประเพณีอันดีงามนะครับประเพณีสงกรานต์เรานะครับ ก็มีการรดน้ำดำหัวนะครับขอขมากรรมนะครับจากคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายนะครับ เราจะล่วงเกินท่านด้วยวาจาก็ดีกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนะครับ สิ่งไหนที่เราทำไปแล้วนะครับที่ได้ล่วงเกินไปแล้วเราขอขมากรรมรดน้ำท่านนะครับเพื่อขอพร วันนี้ก็ถือวันสงกรานต์นี่ถือเป็นวันปีใหม่ของ ไทยเรานะครับ
ชาวไทยครับชาวไทยนะครับ
ครับ ก็ถือว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับโดยการขอพรนะครับจาก ผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ
ครับผม
เพื่อดำเนินชีวิตต่อไปนะครับผมเพื่อความเจริญก้าวหน้านะครับ
และที่แน่ๆเป็นขวัญและกำลังใจนะครับให้เจ้าหน้าที่นะครับพี่น้องประชาชนนะครับในตำบลโนนยอของเรานะครับ อ่าบางครั้งเราอาจจะร่วงเกินโดยที่ไม่รู้นะครับหรือรู้เท่าไม่ถึงการนะครับด้วยการตั้งใจก็ดีไม่ตั้งใจก็ดีนะครับเป็นโอกาสดีนะครับของวันนี้นะครับที่เราจะได้มาขออ่าขมาท่านนะครับแล้วก็ขอพรอันศักดิ์สิทธิ์นะครับ จากปู่ย่าตายายนะครับที่สร้างบ้านแปลงเมืองนะครับในตำบลโนนยอของเรานะครับ ถ้าไม่มีพวกท่านเหล่านี้นะครับ ตำบลโนนยอนะครับก็จะไม่มีชื่อคำว่าตำบลโนนยอนะครับไม่มีชื่อหมู่บ้านนะครับก็ได้ รับบุญกุศลนี่นะครับจากปู่ย่าตายายทุกๆท่านนะครับที่ได้มาสร้างบ้านเป็นเมืองให้เราได้อยู่ได้อาศัยนะครับ
ครับนี่ถือเป็นประเพณีดีงามนะครับที่มีหนึ่งเดียวนะครับก็คือประเทศไทยเรานะครับได้จัด และถือเป็นประเพณีที่ต่างประเทศนะครับทั่วโลก ได้รู้จักนะครับสงกรานต์ Festival นะครับหรือประเพณีสงกรานต์ของเรานะครับ
ชาติอื่นไม่มีใช่ไหมครับท่านเลขา
ชาติอื่นก็มีบ้างในแถบ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เราหรือจะเป็นประเทศอินเดียแต่ประเพณีวัฒนธรรมมันต่างกันนะครับ
ครับผม เป็น ศิลปะวัฒนธรรมนะครับที่ควรอนุรักษ์ไว้สู่รุ่นลูกรุ่นหลานของเรานะครับที่ ทำเช่นที่เราได้ปฏิบัติมานะครับ วันนี้เราจะเห็นทั้งมีแต่รอยยิ้มนะครับทั้งของปู่ย่าตายายและก็ของ ผู้ที่มาขอพรนะครับขอขมานะครับปู่ย่าตายายของเรานะครับ หลังจากเสร็จพิธีนะครับเราก็จะมีอาหารกลางวันนะครับให้รับประทานนะครับปู่ย่าตายายอย่าเพิ่งกลับนะครับ หลังจากรับประทานอาหารกลางวันหรือใครไม่อยากรับประทานก็ได้นะครับจะมีอ่ารำวงนะครับโดยนักร้องนะครับนักร้องที่อ่ามาจากค่ายใหญ่นะครับ
ค่ายไหนครับค่ายไหนครับ
ค่าย ค่ายกะพีโกนะครับค่ายกะพีโก
อ๋อกับพีโกครับอัดแผ่นแผ่นอะไรครับเนี่ยอัดแผ่น
กะพีโกนะครับโดยท่านรองสมัยนามต้นทองนะครับ
วันนี้อยากได้ได้ฟังสาวแหล่ได้ฟังหรือยังครับสาวแหล่
สาวแหล่ได้ฟังแล้วครับผมก้าวขาแทบไม่ทันครับ
อ๋อคุณ อ๋อคุณยายร้องแล้วเนาะสาวแหล่เนาะ
ขาซ้ายไปทางหนึ่งขาขวาผมก็ไปอีกทางหนึ่ง
อ๋อครับครับ
อ่ะเพลงมาหน่อยเพลง
เอาเพลงหน่อยครับเพลง
อ่ะขอเพลงครับขอเพลง เอาเพลงแบบมันๆไหมครับ อ๋อเอาเพลงเอาเพลงซอฟต์ๆนะครับไม่ใช่เพลงมันๆ ในนามองค์การบริหารส่วนตำบลนนยอนะครับขอให้ปู่ย่าตายายทุกๆท่านนะครับทั้งที่มาณที่ตรงนี้นะครับแล้วก็อยู่ที่บ้านที่มาไม่ได้ด้วยนะครับขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับ อยู่เป็นร่มโพร่มไทรนะครับของชาวตำบลนนยอนะครับของลูกของหลานทุกๆคนนะครับขอให้ท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงอายุยืนยาวนะครับ ไม่เจ็บไม่ป่วยนะครับ
เอาฟ้อนไปด้วยครับฟ้อนไปด้วยครับอ่านะครับผม ฟ้อนไปด้วยรำไปด้วยครับเพื่อความสนุกสนานนะครับผมเนาะ
ครับไม่ต้องรีบนะครับ วันนี้เราจะได้รับพร อาจจะเป็นพรเดิมซ้ำๆนะครับประมาณ สองถึงสามร้อย ครั้งนะครับ ขอ ขอให้ ผมแน่ใจว่าปู่ย่าตายายจะมีแต่พรอันศักดิ์สิทธิ์ให้เรานะครับ ขอเพลงด้วยนะครับขอดนตรีด้วยนะครับ ปู่ย่าตายายนะครับหลังจากเสร็จโครงการแล้วนะครับ อย่าเพิ่งกลับนะครับมีอาหารให้รับประทานนะครับ
ค่ะ
วันนี้นะคะ คณะผู้บริหารพนักงาน ทุกคนของตำบลโนนยอนะคะ ก็ได้มีโอกาส จัดงานเพื่อรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งเป็นประเพณีที่แสดงถึงความเคารพนอบนอบ ต่อบิดามารดาผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ เป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ของผู้น้อยนะคะ ขอขมาลาโทษ อะไรที่เคยล่วงเกินผู้ใหญ่ไปแล้ว อีกทั้งเป็นการขอพรเพื่อความเป็นสิริมงคล แก่ตนเองนะคะ ประเพณีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุ ถือว่าเป็นประเพณีที่ดีงามอีกประเพณีหนึ่ง ที่ประชาชนชาวไทยถือปฏิบัติสืบทอดกันมายาวนาน โดยบุตรหลานของผู้สูงอายุไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน นะคะ ก็จะกลับบ้านเกิดมาในช่วงเทศกาลสงกรานต์ เป็นวันรวมญาติ เป็นวันครอบครัว เพื่อที่จะมาขอพรรดน้ำดำหัว
ครับตอนนี้ก็ ท่านนายกแล้วก็ทีมผู้บริหารกำลัง รดน้ำนะครับผู้หลักผู้ใหญ่นะครับผู้เฒ่า ผู้แก่อยู่นะครับ ตอนนี้เราก็จะฟังเพลงไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ทำบุญร่วมชาติเอาทำบุญร่วมชาตินะครับเพราะว่าวันนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่ได้มาทำบุญร่วมกันนะครับมอบให้ กับผู้เฒ่าผู้แก่ทุกท่านนะครับ ถึงว่า ร่างกายเราจะ ดูแก่เฒ่าแต่ใจเรายังเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับ อายุเรายังสิบหก สิบเจ็ดอยู่นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ทุกท่านนะครับไม่กี่วันนี้ก็ พวก ลูกๆหลานๆอยู่นี่ก็จะเป็นเหมือนกับท่านนะครับเพราะว่าไม่มีใครหลีก เลี้ยงไปได้นะครับ ตอนนี้นะครับ ยศ ยศและลาภนะครับก็เอาไปไม่ได้นะครับ ร่างกายของเรานี่ก็ถึงเวลามาก็ เฒ่าแก่ไปนะครับก็ลูกหลาน ผู้เฒ่าผู้แก่ทุกวันนี้ก็เหมือนกับตู้ เอ ที เอ็ม นะครับ ลูกหลานจะมากดตอนไหนก็ได้นะครับแม้แต่หลับอยู่ก็ยังมากดได้อยู่นะครับ ผู้เฒ่าผู้แก่ทุกท่านนะครับตอนนี้ ท่านมีลูกมีหลานนะครับ ท่านก็เหมือนกับธนาคารนะครับ เอ ที เอ็ม ใหญ่เลยนะครับ เงินผู้สูงอายุเจ็ดร้อยแปดร้อยนะครับก็คงไม่เหลือนะครับให้ลูกให้หลานหมดนะครับ เหลือไว้ แค่ไม่กี่บาทก็